สวัสดีค่ะ ที่นี่ช่องร้านพวงเจริญการช่างร้านขายหลังคาแคลิบอยค่ะ หลังคารถกระบะหลังคาแคลิบอยหลังคาสามเมตร สนใจรุ่นไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจ Facebook ร้านพวงเจริญการช่าง หรือจะโทร ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เก้า หก สาม เก้า หนึ่ง ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาทรงสูงทรงเสมอหลังคาแคลิบอยหลังคาสามมิตร ทางร้านยินดีให้บริการกับลูกค้าทุกท่านที่กำลังมองหาหลังคาบังแดดบังลมบังฝนนะคะ เหมาะแก่การใช้งานนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ สอบถามเข้ามาได้โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เก้า หก สาม เก้า หนึ่ง ได้เลยนะคะ